สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้วิธีการลบบัญชี TikTok สมมติว่าบัญชีนั้นเราไม่ใช้งานแล้วเราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้เลยนะครับ โอเค ไปเรียนรู้กันเลย อันดับแรกเลยเราก็กดเข้าไปที่แอป TikTok นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บขึ้นอะไรก็ตามนะครับ ให้เราไปกดที่รูปกากบาทได้เลย ปิดกิ้งอ่านะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปกดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับกดที่รูปโปรไฟล์หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ขึ้นประมาณนี้ก็กดรูปกากบาทปิดได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปกดที่รูปสามขีดนะครับ กดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ไปกดที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดหนึ่งครั้ง โทรศัพท์ของผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปกดที่คำว่าบัญชีนะครับ ไปกดที่คำว่าบัญชี กดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีคำว่าปิดใช้งานหรือลบบัญชี ปิดใช้งานหรือลบบัญชีนะครับ ตรงเนี้ยเราก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็รอสักครู่ ทีนี้ผมไม่ต้องการที่ใช้บัญชีเนี่ยแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะลบบัญชีโดยถาวรนะครับ ก็กดที่คำว่าลบบัญชีโดยถาวรนะครับปุ๊บ ในส่วนตัวนี้ก็จะมีข้อคำถามนะครับ ตัวเนี้ยให้เราเลือกตอบนะครับฉันจะยกเลิกใช้ชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับ ฉันใช้ TikTok มากเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่นเอง สมมติผมจะเลือกว่าฉันมีหลายบัญชีและอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็กดเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดข้อมูล TikTok ของคุณไม่อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ก็คือร้องขอการดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อมูลที่เราเคยใช้ แต่เนี้ยผมสมัครเล่นๆหรือประมาณเนี้ยก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเป็นต้นนะครับ ก็กดเลือกว่าหากดำเนินการต่อจะถือว่าคุณได้ตรวจสอบอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะยอมรับการลบนั่นเอง เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง รอสักครู่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ หลังจากนี้ สามสิบ วันบัญชีและข้อมูลของคุณจะถูกลบโดยถาวรนะครับ ภายใน สามสิบ วันนั่นเอง บัญชีของผมคือตัวเนี้ยนะ ก็จะถูกลบในระยะเวลา สามสิบ วันเองนะครับ เสร็จแล้วเราอ่านข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกดที่คำว่าดำเนินการต่อได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่โทรศัพท์มือถือของเราอะไรประมาณนี้ หรือว่าบัญชีอีเมล เพื่อที่ทำการยืนยันการลบข้อมูลนั่นเอง ผมก็จะดู เอส เอ็ม เอส นะครับมาไหม เอส เอ็ม เอส ก็จะส่งมาที่ของเรานั่นเองนะครับบัญชีของเราที่ใช้งาน สองสี่สามเจ็ดห้าหก อ่านะครับ สองสี่สามเจ็ดห้าหก แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สองสี่สามเจ็ดห้าหก อ่านะครับเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าลบบัญชีได้เลยนะครับ ระบบก็จะแสดง pop-up ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าลบบัญชีนี้หรือไม่ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องการที่ใช้บัญชีนี้แล้วก็กดที่คำว่าลบได้เลย ตัวนี้นะครับการเข้าสู่ระบบหมดอายุ <laughs> แจ้งเตือนข้างบนตัวนี้เรียบร้อยนะครับการลบบัญชี TikTok ที่เราไม่ต้องการใช้งานก็คือสามารถที่จะลบทิ้งได้เลยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามสวัสดีครับ